เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ทำคลิป สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ช่องนี้เป็นช่องที่ชื่อว่า Candid นะคะ เป็นช่องที่เราทำมาตั้งแต่ตอนสมัยเรียนมหาลัยแล้ว เป็นช่องที่เกี่ยวกับการพาเพื่อนๆมาสนุกมาลองอะไรไทยๆ มาลองอาหารไทยทำกิจกรรมหรือว่า reaction อะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยกัน ซึ่งมันก็เกิดมาจากการที่แบบเราแค่อยากทำอะไรสนุกๆกับเพื่อนๆ แล้วก็หาอะไรทำตอนช่วงเรียนมหาลัยเนาะ แล้วหนึ่งในคนที่มาปรากฏในช่องเราบ่อยมากๆค่ะ จริงๆแล้วเป็นแฟนของเรา ชื่อว่านิโคนะคะ เรากับนิโคเนี่ยคบกันมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาทำช่องแหละ ทุกอย่างในช่วงแรกก็เป็นไปได้ดีมากๆนะคะ เราก็ทำช่องมาด้วยกันกับนิโคกับเพื่อนๆของเรามาประมาณ 3 ปี ช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงที่เราเพิ่งเรียนจบพอดีเนาะ ทั้งเราทั้งนิโคแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลย แล้วก็เป็นช่วงที่มีโควิดด้วย แต่มันมีเหตุการณ์ก็คือนิโคอะตรวจพบว่าเป็นมะเร็งค่ะทำให้เรากับนิโคอะค่ะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น long distance relationship เนาะ เพราะว่าเราต้องกลับไทยนั่นแหละ ในขณะที่เขาแบบต้องต่อสู้กับโรคมะเร็ง ช่วงแรกๆอะค่ะเราก็พยายามที่จะทำคอนเทนต์ต่อด้วยกันเนาะ แต่มันก็ไม่ work ด้วยความที่เราอะก็ทำงานประจำด้วย ทุกๆเวลาว่างที่เรามีอะค่ะ ก็พยายามที่จะแบบใช้เวลาด้วยกัน FaceTime กัน คุยกันให้ได้เยอะที่สุด คือทุกๆเวลาว่างอะเราให้นิโคเต็มที่หมดเลย การสร้างคอนเทนต์ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะ ก็เลยทำให้ช่องนี้แบบค่อยๆหายไปด้วย หลังจากนั้นนะคะ การรักษาของนิโคก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เส้นตรงเนาะ เพราะว่าก็จะมีช่วงที่เขาหายเป็นปกติ แล้วก็มีช่วงที่เขากลับมาเป็นอีก วนลูปอย่างนั้นไปอยู่หลายปีเนาะ ก็ผ่านไปประมาณ 3 ปีค่ะที่เราต่อสู้โรคมะเร็งมาด้วยกัน เราก็ตัดสินใจว่าเราไม่อยากจะ long distance relationship กันอีกต่อไปละ เราอยากจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันสักทีเนาะ เพราะไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น โดยที่นิโคก็ได้ขอเราแต่งงานนะคะ แล้วเราก็ได้จดทะเบียนสมรสกัน ในที่สุดก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน แต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาไม่นานเนาะ ไม่ถึง 1 ปีอะค่ะ เขาก็เหมือนโรคมะเร็งก็กลับมา แต่ว่าครั้งนี้รุนแรงกว่าครั้งไหนๆนะคะ ร่างกายของเขาไม่สามารถรับมือได้แล้ว ก็สุดท้ายเขาก็จากไปนะคะ ตอนประมาณปลายเดือนธันวาคมปี 2024 ค่ะ ต้องบอกว่าช่วงแรกๆอะเราแทบไม่มีแรงใช้ชีวิตเลย เราไม่รู้ว่าจะมีชีวิตต่อไปเพื่ออะไร เป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเรานะเราแบบนอนอยู่บนเตียงทั้งวันทั้งคืนนะคะแค่ลุกมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านไปประมาณ 1 เดือนนะคะ มันก็มีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจเรามาเสมอเนาะ ก็คือมันมีหลายอย่างที่เราอยากทำด้วยกันเยอะมากๆนะคะ แต่เราไม่ได้ทำเพียงเพราะแค่เรารอวันที่มันแบบ perfect ที่สุด เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยแบบในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เวลาที่มัน perfect มันไม่มาถึงเนาะ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยผ่านมา 1 เดือนแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่าง เราเลยตัดสินใจนะคะ ที่จะเหมือน เอาตัวเองอะไปทำหลาย ๆ อย่างที่เราอยากจะทำด้วยกัน อย่างแรกเลยค่ะก็คือการไปประเทศไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่เราอยากไปด้วยกันมาตั้งนานแล้วเราเป็นแบบที่หนึ่งใน bucket list ของพวกเราเลย ซึ่งพอมาย้อนดูอะเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราไม่ไป เพราะเราสามารถไปได้ นั่นแหละค่ะ ไอก็ได้ไปเที่ยวประเทศไอซ์แลนด์คนเดียว หลังจากนั้นนะคะก็มีไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไปทำเวิร์กช็อปมีด เพราะว่าอันนั้นอะเราให้นิโคเป็นของขวัญวันเกิดเนาะว่าแบบเอ้ยเรา plan จะไปทำด้วยกันอ่ะเราก็ไปทำเวิร์กช็อปนั้นคนเดียว อีกอันหนึ่งก็คือ การไปดู Formula One จริงๆอะค่ะ Formula One อะเป็น หนึ่งในสิ่งที่อยู่ในชีวิตพวกเรามา สักพักหนึ่งแหละ ทุกๆอาทิตย์เลยเราจะต้องคอยมาดู race ด้วยกันมาคอยคุยกันเกี่ยวกับ race คอยเชียร์แม็กซ์เราก็มี plan ที่จะไปดู race ด้วยกันเนาะแต่ว่า เขาก็จากไปก่อนนะคะ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราตัดสินใจไปดู F1 คนเดียวครั้งแรกที่ประเทศจีน ทุกๆอย่างที่เล่ามาเนี่ยมันอาจจะฟังดูเศร้าเนาะที่แบบเราไปทำอะไรคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ณตอนนั้นตอนที่เราทำอะเรารู้สึกภูมิใจมากๆว่าแบบเฮ้ยดูสิเราทำได้แล้วนะ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวนะ รู้สึกเหมือนมีเขาอยู่ข้างๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่เรากลับมาจากดู F1 ที่จีนนะคะเราก็เริ่มโพสต์คอนเทนต์เกี่ยวกับ F1 มันก็เหมือนเป็นอีก way หนึ่งที่แบบเหมือนให้เรา connect กับนิโคด้วย ตอนแรกไม่ได้คิดเลยว่าจะมีคนมาดูหรือมีคนมาสนใจเนาะ แต่ว่าก็มีคนแบบรับฟังแล้วก็มาคอยพูดคุยกับเราตลอด ซึ่งเราแบบ appreciate มาก ๆ จริง ๆ แล้วตลอดระยะเวลาที่เราได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Formula One ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าจริง ๆ แล้วเราก็ชอบการทำคอนเทนต์ทำให้เราตัดสินใจเนาะที่จะกลับมาทำ YouTube หลังจากนี้คอนเทนต์ของช่องนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เราก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของพวกเราทั้งคู่เนาะ คุณเป็นส่วนหนึ่งใหญ่ ๆ จริง ๆ ในชีวิตของพวกเราทั้งคู่ที่แบบ คอยให้กำลังใจทั้งเราและนิโคเลย ก็รู้สึกขอบคุณมาก ๆ จากช่องที่เคยเป็นพื้นที่ของพวกเราอะค่ะ ก็จะกลายมาเป็นพื้นที่ที่ เราใช้ในการ ทำอะไรใหม่ ๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การลองทำกิจกรรมอะไรใหม่ ๆ หรือ Formula One เราก็จะมีการเปลี่ยนชื่อจากช่อง Candid มาเป็น Arayagem ซึ่งจริง ๆคำว่าเจมอ่านว่าเกม เป็นคำแรกของนามสกุลนิโคนะคะ เหตุผลที่เราอยากเอาคำว่าเกมมาอยู่ในชื่อช่องเนี่ยก็เพราะว่าเราอยากให้นิโคยังเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของเราอยู่เนาะ สำหรับใครนะคะที่ ยังอยากจะ support เราต่อไปเราก็จะรู้สึกขอบคุณมากๆ และสุดท้ายนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเราหวังว่าเรื่องของเราจะเป็นเหมือนเส้นใยเล็กๆ หรือเป็นกำลังใจเล็กๆ ที่ทำให้คุณ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อ เนาะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ